หลังจากที่เราได้ดู map Lotus นะครับที่มีการเปลี่ยนไปค่อนข้างที่เยอะนะครับแล้วก็ตัวของ skin ใหม่นะครับคุโรนามิที่กำลังจะเข้าในอีกไม่กี่วันนี้นั่นเองผมก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนั่นก็คือตัวของ ICEBOX นะครับที่ถูกนำออกไปปรับเปลี่ยนหลายมุมหลายจุดเหลือเกินนะครับทำให้มีหลายๆมุมเหมือนกันที่ผมคิดว่ามันดีและไม่ดีนะครับเดี๋ยวทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม
ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมในช่วงดึกกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงการอัปเดตที่ทาง ICEBOX เขาได้ออกไปแล้วก็นำกลับเข้ามาแล้วนะครับผมต้องเตรียมบอกลา map Haven ด้วยนะแต่ map Sunset กับ map อื่นๆก็ยังอยู่กับเรานะครับรู้สึกว่า <laughs> โอเคก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตพาทุกคนไปดู sniper กระบอกใหม่นะครับ sniper Outlaw นั่นเองนะครับว่าจะมีหน้าตารูปร่างเป็นยังไงการยิงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับทุกคน บอกได้เลยว่ารูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็พลังทำลายล้างของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กระสุนเนี่ยตรงพอสมควรด้วยนะทั้งการเข้า scope แล้วก็ไม่เข้า scope นะครับเหมือนกับที่เขาได้บอกได้ว่ามันจะเล็งตรงน้อยกว่าโอเปอเรเตอร์นะครับแล้วก็เวลาที่ออก scope เนี่ยมันก็จะเล็งตรงน้อยกว่าตัวของ Marshal นั่นเองจะเป็น sniper ที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำลายกำแพงระดับสูงสุดได้นะครับไม่ว่าจะวาง ulti หรืออะไรนั่นนี่นะครับอย่างที่เราได้เห็นไปนะครับ site B ใน map Ascent นะครับผมสามารถยิงทะลุทำลาย ultimate ของ Killjoy ได้เลยนะครับอ่ะก็ลองมาเข้าใน episode ที่แปด Act หนึ่งกันนะครับแล้วจะลองมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคครับเรามาเข้า content หลักกันนะครับผมจุดที่เปลี่ยนไปจุดแรกเลยก็คือมุมของ Attacker นะครับผมมุมตรงกลางตรงนี้เลยจากเดิมที่มันจะมีคอนเทนเนอร์ที่สามารถขึ้นได้ตรงกลางนะครับผมเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เป็นแบบนี้ครับมันจะไม่สามารถขึ้นได้อีกต่อไปนะครับแต่ไม่รู้ว่า Jett จะกระโดดถึงหรือเปล่าจากคอนเทนเนอร์ฝั่งขวานะครับถามว่าตรงนี้ดีไหมผมว่าดีนะมันช่วยลดการดักการอะไรออกไปได้เยอะเลยนะครับผมแต่นั่นแหละการดักของ map เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ผมคิดว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับมุมที่สองเลยก็คือคอนเทนเนอร์ตรงกลางนะครับที่จะเชื่อมเข้าไปใน site B นะครับมันก็จะถูกปิดทึบแบบนี้แล้วจากที่เล่นเป็นหนังอินเดียกันมานานนะครับเขาก็ลดโดยการปิดไปเลยนะครับแล้วก็เปิดแค่ฝ่ายเดียวช่องเดียวก็พอนะครับแล้วอีกอันนึงก็คือขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับจุดที่สองนะครับจุดที่สามนะครับก็จะเป็นคอนเทนเนอร์ที่ Attacker จะใช้เข้าใน site B นั่นเองนะครับจุดนี้ก็มีการเล่นได้หลายระดับเหมือนกันจาก Jett ที่กระโดดได้สองครั้งก็สามารถขึ้นไปบนคอนเทนเนอร์ได้แบบสบายๆเลยนะครับ Chamber ก็ถือว่าโกงมากๆในตอนนั้นนะครับผมนี่ก็จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้ครับผมก็จะไม่มีคอนเทนเนอร์ให้ขึ้นอีกต่อไปนะครับแล้วก็ไม่มีจุดบังอีกต่อไปก็มีแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะอันนี้ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับมันดูเหมือนขาดเสน่ห์ไปยังไงถ้าคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็มุมอีกมุมนึงนะครับก็จะเป็นตัวของ elbow ตรงนี้นะครับหรือว่าตรงที่จะขึ้นไป kitchen นั่นแหละนะครับมีการเจาะรูนะครับผมตรงด้านข้างตรงนี้สามารถกระโดดออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ผมคิดว่าดีนะคือบางทีอ่ะมันถูกจำกัดให้เราขึ้นไปแค่ทางเดียวเนาะถ้า Sage มันปิดน้ำแข็งปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับผมจนกว่าน้ำแข็งจะแตกอะไรเงี้ยมันทำให้เราเสียจังหวะในการบุกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเรามาดูข้างในกันข้างในนะครับจากเดิมเป็นอย่างนี้นะครับจะถูกปรับใหม่เป็นแบบมีกล่องแล้วก็มีหน้าต่างประมาณนี้เลยสามารถดูได้หลายจุดมากๆผ่านจุดนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับและนี่ก็คือการปรับเปลี่ยนของ map ICEBOX นั่นเองนะครับจากทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่าจะมีอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านี้ไหมแต่หลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับ อ่ะ part ถัดไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างของ skin คุโรนามินะครับผมก็จะมีตัวของ Vandal มาให้ทุกคนได้รับชมกันทั้งสี่สีแต่สี่สีนี้ผมจะเอาแอนิเมชันมาให้แค่อันเดียวนะครับสับอ่าสำหรับใครที่อยากดูเต็มๆก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปก่อนได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป part หลังจากนี้ก็คือ footage ที่ผมได้เล่นตัวของ ICEBOX เมื่อนานมาแล้วนะครับ คิดถึงมากๆนะ ICEBOX โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน
Here. Toxins going up. Here.
Take hold.
Toxin screen down.
Where take them?
Here.
Last player standing. One enemy remaining.
If you want something done right, stay clear. Toxins going Here. Toxin screen down.
One enemy remaining. Spike down A.
อืมใช่แถมมันยาวขึ้น
Here.
อืม มาเถอะ
One enemy remaining.
ข้างหลังนั่นแหละ
Here. Toxins going up.
The hunt begins.
One enemy remaining.
ออฟยูเอ
Au revoir, frérot. My ult is ready.
วิอยู่ข้างบน อยู่ขวาใต้รับเตอร์ ออฟอยู่ข้างนอก
Need healing. Going B. Gun here. Here.
One enemy remaining.
Sensor gun here.
ออฟอยู่ออฟมันเพิ่งเปลี่ยนออฟไปเนี่ย ข้างหลังอะ ทุกคนก็ใช่ว่าจะเป็นไวท์หมดนะเธอ อืม
ไม่เขาไม่ได้เหยียดเขาถาม
ไม่หมายถึงว่าแบบมัน อืม
Spikes here.
It's my friend เออเลือกเลือกตัวเจ็ตก็รู้แล้วแหละว่าสมัครไอดีมาใหม่อะ หัวดิ้งนะ
Enemy remaining.
แฟงตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
แฟงตัวนี้แฟงตัวนี้แฟง เนี่ยเนี่ยเออมันกระตุกสองทีใช่มันจะติ้งสองที
Spike planted.
Last player standing.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
I better run away, run away, run away. You.
Don't rush me, my old friend.